ฝายบ้านกร่างพร้อมระบบส่งน้ำ
น้ำใสตุงลุงเลย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Plearn Par Plearn อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรามาดูผีเสื้อค่ะ ที่บ้านกร่างแคมป์แก่งกระจานค่ะ
ไปดึงมือขึ้นมา
ขึ้นเลย พิมพ์ขึ้นเลยครับ ขึ้นไปสามกิโลใช่ไหมครับ ประมาณสามกิโล มาขึ้นได้ไหม เราจะนั่งกระบะไปกันแล้ว
ตอนนั้นน่ะเพลินนั่งแล้วแล้วตอนนั้นป๊าป๊าคือด้านหลังไม่หวัดเสียวเลยแต่ด้านหน้าหวัดเสียวมาก
ลิมาอยากนั่งกระบะรู้ว่าลิมาอยากนั่งกระบะ
เหรอ เขาบอกแดดมามันจะมาเยอะ เพลินพร้อมยัง
เดินพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ที่นี่ต้องเช่ารถเข้ามานะครับ เขาไม่ให้ขับรถเข้ามาเอง อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมีสัตว์ป่าเยอะมาก เดี๋ยวคนจะไปขโมยช้างกลับบ้าน จับดีๆนะ
น้ำใสตุงลุงเลย
มันบินตามเรามา
อะไร
ผีเสื้อ
ไม่รู้กล้องอาญาถ่ายได้หรือเปล่าเนี่ย
มันมากินน้ำ
มีเสื้อพี่
อันนี้เป็นจุดที่หนึ่ง ฝายบ้านกร่างพร้อมระบบส่งน้ำ อู้น้ำใสมากเลยอะ เราดูปลาแทนนะลิมา พิมพ์มีปลานะพิมพ์ ไม่ยอมลง
ป่าเพียบเลย
ผีเสื้อไม่เยอะเท่าไหร่เราเลยมาดูปลาแทนนะครับ ฮิฮิ โอ้โหเพียบเลย เพลินมาดูสิเพลิน เต็มเลย เออมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วเนี่ย เสื้อเต็มเลย เริ่มเยอะขึ้นแล้ว มาดูผีเสื้อไหมลูก แล้วพามอยากดูผีเสื้อไม่ใช่เหรอ แล้วครับ บ๊ายบายเหรอ เฮ้ยมาเกาะแล้ว เกาะพี่เพลินแล้ว ตบ ลม ลม
สวยงามมากเลยอันนี้น่ะ เออ
ต้องนั่งนิ่งๆให้มันมาเยอะๆแล้วก็จับมันเอ้ย พิมพ์เล่นน้ำเปล่าพิมพ์ แวะชมผีเสื้อจุดจุดที่สามจุดสุดท้ายละแต่ว่ามีเนอะมีปลาน่าน่าดูกว่า
ปลาเต็มเลยเนี่ย
ชีวิตชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต บ๊ายบาย